โอเคผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BBreeZe หรือว่า Beat นั่นเองนะผมก็โอเคผมก็วันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาอ่า test เจ้าตัวเป็นถุงนิ้วนะอันนี้เป็นแบบถุงนิ้วแบบธรรมดานะตัวนี้ไม่ใช่อ่าเป็นแบรนด์อะไรนะอันนี้เป็นแบบธรรมดาเลยนะก็เดี๋ยวมาลอง test ดูกับพวกเกมดูนะว่าอ่ามันจะ touch แม่นขนาดไหนนะผมสำหรับอ่าถุงมือคู่นี้นะฮะนี่อันนี้จะเป็นสีดำล้วนเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมอย่างนี้เลยก็เดี๋ยวผมจะลอง test เป็นตัวเกม rov นะอ่าเป็นเกมที่ผมเล่นประจำอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวลองใส่แล้วก็เดี๋ยวลอง test ดูนะอันนี้ผมใช้ผมเล่นเป็นนิ้วโป้นะก็เดี๋ยวใส่เป็นนิ้วโป้เลยง่ายๆเลยนะตัวนี้แต่ว่ามันจะอาจจะฟิตฟิตนิดนึงนะเพราะว่านิ้วผมมันใหญ่นะใครที่แบบนิ้วเล็กๆน่าจะเล่นง่ายกว่านะผมว่านะตัวนี้ใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอเคก็จะประมาณนี้นะผมนี่นี่เป็นนิ้วโป้ใส่สองด้านนะผมเพื่อในการ touch ที่แบบลื่นไหลนะแต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะ touch ลื่นหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่าหรือว่าจะแบบหลุดบ้างเพี้ยนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็นแบบธรรมดาตามตลาดเลยนะเป็นถุงมือถุงนิ้วธรรมดาไม่ใช่ถุงมือนะเดี๋ยวมาลองเล่นดูนี่ปั๊มปั๊มโอเคตัวนี้ก็จะมาพร้อมกล่องตัวนี้เล่นได้ทั้งเกมทุกเกมเลยนะผมหรือว่าจะเอาไปแชทอะไรก็ได้เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะอ่าทัชลื่นหรือเปล่ามันก็ลื่นอยู่นะถ้าดูเงี้ยมันลื่นอยู่เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ความลื่นไหลของเจ้าตัวเกมนี้นะฮะโอเคผมอันนี้ผม drop แสงให้เรียบร้อยนะก็เดี๋ยวมาดูกันถุงมือสองนิ้วนะฮะเดี๋ยวมาดูความลื่นไหลกันนะผมว่าตัวนี้ผมซื้อมาแบบตามตลาดคู่ละไม่กี่บาทเองนะผมก็เดี๋ยวมาดูกันเล่นโหมดธรรมดาละกันความแม่นจะขนาดไหนนะทัชแม่นอันนี้ก็เดี๋ยวดูตามมือผมไปเลยนะเพราะว่าผมก็ดูจากตัวหลังกล้องเหมือนกันนะตัวนี้นะเดี๋ยวมาดูกันอันนี้ถามว่ามันลื่นไหมมันก็มันก็ลื่นอ่ะเพราะว่าตัวฟิล์มอ่ะผมใช้เป็นฟิล์มด้านอยู่แล้วไงตัวเนี้ยผมใช้เป็นฟิล์มไฮโดรเจลด้านอยู่แล้วแล้วก็ผมใช้ถุงมือด้วยที่จริงมันก็ลื่นอยู่แล้วแหละใช้ฟิล์มด้านนะอันนี้ผมใส่ถุงมือด้วยถุงนิ้วด้วยมันก็น่าจะลื่นกว่าเดิมนะเดี๋ยวมาดูกัน อ่าเล่นเป็นตัว ตัวไหนดีสลิมแล้วกันโอเค หลังจากที่ผมทัดมาอย่างเงี้ยมันก็ตรงเป้าหมดนะถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ยังร้อยอยู่นะยังไม่พลาดเป้านะทัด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 ลองดูทัดดูก่อนนะโอเคก็เดินตรงนี้ปุ๊บปุ๊บแล้วก็อัพ skill หนึ่งซื้อของซื้อของโอเคก็ยังทัดลื่นนะเดี๋ยวมาดูกันผมว่ามันลื่นลื่นมากเลยนะทั้งใส่ทั้งถุงมือแล้วไอ้ถุงนิ้วแล้วก็ใส่เป็นฟิล์มด้านนะรู้สึกว่ามันลื่นมากเลยอ่าโดนโดนโอ้ยโดน ประมาณนี้ นะผม มันก็ลื่นอยู่นะ ถามว่าพลาดเป้าไหมเล่นถนัดไหมผมก็ มันถนัดดีอยู่แต่ว่ามันอาจจะมีข้อเสียที่ว่ามัน มันอาจจะร้อนนิดนึงนะ ร้อนนิ้วเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแบบ เป็นแบบอับอ่ะมันอับอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ นะครับมันก็เลยแบบดู ข้อเสียมันมีนะ โอเค ชึบ โอ้ยโดน แรงแรงอะแรงอะนะ มันก็เล่นได้นะผมว่านะ ทัดไม่หลุดเลยนะไอตัววิ่งอะ ไม่มีหลุดเลย เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่นะใครที่อ่าหาอยู่นะก็เดี๋ยวลองซื้อมาเล่นดูได้ อาจจะมีความแบบ อับๆนิดนึงนะ ซื้อมาลองกันได้ถามว่ามันพลาดเป้าไหมไม่พลาดนะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม นะอัพผิดด้วย ดูหลังเลนไง มันก็เลยดูนิดนิดนึงนะดูยากนิดนึง โอเค ชึบ ไม่โดน แรงเอาเรื่อง ไม่พลาดเป้าเลยนะ เล่นดีอยู่ ลื่นลื่นมาก ลื่นกว่าที่เราแบบเล่นแบบใส่นิ้วอะนิ้วธรรมดาเยอะเลย ได้อยู่ได้อยู่นะฮะ มันลื่นอยู่นะผมว่าลื่นลื่นจนแบบ ลื่นเกินไปอะ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับถุงนิ้ว ลื่นมาก ไม่พลาดเลยนะผม อันนี้แบบถุงมือแบบไม่ใช่ยี่ห้อเป็นแบบของ Razer ของอะไรนะที่แบบดังแบรนด์ดังๆนะเป็นแบบถุงนิ้วธรรมดา นะฮะ โอ้ โอเค ประมาณนี้นะผม การเล่นถุงนิ้ว โอเคผมก็ประมาณนี้นะจบเกมเรียบร้อยนะผมก็ถุงนิ้วคู่นี้ก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะผมว่าเล่นมันดีแล้วก็ลื่นลื่นกว่าแบบเราไปใช้ อ่าฟิล์มธรรมดาหรือว่าฟิล์มเล่นเกมฟิล์มเล่นเกมก็จะลื่นประมาณนี้แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ด้วยมันจะลื่นมากสำหรับใครที่แบบโปรอยากเล่นแบบ ผิวๆอะไรประมาณนี้นะผมโอเคก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะ สำหรับถุงนิ้วคู่นี้ถอดง่ายใส่ง่ายนะ เล็กกระทัดรัดนะผมพกได้สะดวกสบายประมาณนี้อาจจะมีความร้อนนิดนึงว่ามันเป็นแบบอับๆหน่อยนึงนะก็วันนี้มีประมาณนี้นะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมในการรีวิวอุปกรณ์เล่นเกมนะผมก็โอเควันนี้ก็มีประมาณนี้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ ชึบ